โอ้ดูครับสุดยอดครับผม รถลงถนนพอดีเลย รถแบคโฮลงถนนครับ <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ รถแบคโฮลงถนนสุดยอดจริงๆครับเนี่ย โอ้ ซี แคทเทอร์พิล่าครับ เมื่อกี้มีใครถ่ายเยอะแยะเลย ตัวใหญ่เลยครับแคทเมื่อกี้ ขับรถผ่าน พอดีครับ จะไปรับ ตัวเล็ก เอามาฝากครับเป็นคลิปสั้นๆครับรถ ขุดดินนะครับลงเทรลเลอร์นะเป็นหางโรเบทเมื่อกี้ หางยาวเลย